สบายดีหมดทุกคนเลยมื้อนี้มาพบกับ Khaenna คือเก่าเนาะซึ่งว่ามื้อนี้ Khaenna ก็สิพาทุกคนมา อ่าเบิ่งเนาะอ่าใบทุเรียน ใบทุเรียนที่ว่าจะเอาไปปลูกมื้อนี้เนาะ ซึ่งว่า Khaenna ก็ต้องขอโทษหลายๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้นี่บ่ได้อ่าลงคลิป ลงคลิปเนื่องจากว่าอ่า มีเวียกแลมีเวียกอยู่บ้านแลและอีกอย่างก็ คนเสียนะครับ คนเสียที่บ้านก็ต้องได้ไปช่วยงานเขานะครับ ก็คือ งานเยอะครับ <laughs> ช่วงนี้แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราจะมาดูกันนะว่าอ่าจะสนุกสนานแค่ไหนในการปลูกทุเรียนวันแรกครั้งแรกในชีวิตของ Khaenna แล้วก็คุณพ่อแล้วก็โคล่า นั่นเองนะครับ มายกมาพ่อ เออมันจะเอ้ย เราแม่เราแม่เราแม่เออ <laughs> นี่นะครับทุกคน <laughs> นี่นะ โอ้โห ได้แล้วได้แล้ว ก็ ใหญ่มากนะทุกคน อืด เอออย่าอย่าร่วงนะใบมันอย่าร่วง นี่นะครับ ไป ว่าอ่าขนขึ้นเรือเสร็จแล้วนะครับ แค่หน้าขนมานะยังจะกลับ บ้าน ไปเอาอีกนะครับ นี่นะครับ น้ำมันก็จะออกสีขุ่นๆแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่า อ่าสองแม่น้ำมากระทบใส่กันนะครับ แม่น้ำ อูกับแม่น้ำงานะครับ ชมวิวกันครับทุกคน นานแล้วที่ไม่ได้ชมวิวแบบนี้นะ ก็อยากให้ทุกคนได้มามาชมวิวด้วยกันนะครับ อ่าโอเคแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ Khaenna กับโคล่าก็ขนมาหมดแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งว่าอ่า Khaenna กับโคล่าก็จะออกเรือแล้วนะครับ ไปตามหาอ่าขุมสมบัติกันครับ ไม่ใช่วันพีซนะครับ วันพีซโจรสลัด นะครับ ตอนนี้เราก็จะออกเรือแล้วนะครับ เราจะไปตามหาขุมสมบัติกัน ไปอึดอึด อึด อืด อืด
เออตกเรือจะตกเรือแล้ว
ขับเป็นอยู่อะ
เป็นดิ
อ๋อนะครับ นี่ก็ ค่อยสุดแล้วนะครับ ค่อยวิ่งนะครับ ค่อยค่อยวิ่งกลัวนะครับ กลัวลมมันจะมากระทบใส่ใบร่วงนะครับ มันก็ร่วงร่วง ร่วงมากแล้วนะครับ แต่ไม่อยากให้ร่วงให้หมดนะครับ นี่หน้าตาคนคนขับเรือนะครับ <laughs> สองพี่น้องสองพี่น้องเหมือนเดิม เพิ่มเติมคืออยู่กับธรรมชาตินะครับ ทุกคน แล้วก็ต้นทุเรียน <laughs>
อากาศสดชื่นมากทุกคน
พี่โคล่าเขาตั้งใจขับเรือมามากเลยนะครับ <laughs> แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ Khaenna ก็มาถึงสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเขียวชุ่มชื้นมากเลยนะครับ ลมแรงมากนะครับกลัวใบทุเรียนจะร่วงนะครับ หนักใจ พูดไม่ทันไรก็ร่วงไปแล้วใบหนึ่ง <laughs> ปักสมอเรือ
ไปนะ
โอเค อ่าจากนี้ Khaenna ก็จะขนแล้วนะครับขนแล้วถ้าเสร็จแล้ว Khaenna ก็จะถ่ายให้ดูนะครับขั้นตอน ถ้า Khaenna กับพี่โคล่าทำไม่ถูกก็ แนะนำมาได้นะครับอ่าวิธีปลูกอย่างงู้นอย่างนี้อ่าใครมี ข้อแนะนำที่ดีก็บอกมาได้นะครับ ตอนนี้ก็เห็นปลานะครับเห็นปลาอยู่ในน้ำนะครับ
ปลาติดมองครับทุกคนแต่เป็นปลาตัวน้อยไม่ใช่มองผมนะ
<laughs>
เป็นมองของชาวบ้านมาก่อน
เป็นปลาปลาตัวเล็กนะครับสง
แต่ว่าผมจะปล่อยนะฮะผมจะปล่อยเขานะ
สงสงสารเขานะครับ
ใช่ตัวยังเล็ก
ถ้าตัวใหญ่เราก็จะไม่ไม่ปล่อยนะครับเพราะว่าชาวชาวบ้านเขามาหากินก็ อ่าลำบากเนาะ อืมเราก็เข้าเข้าใจทั้งสองฝ่ายแต่ตัวนี้มันมันตัวมันตัวเล็กนะครับโคล่าเขาจะปล่อยนะครับ
ๆนี่ครับ จะปล่อยนะ อ่าไปนี่ไปแล้ว
โอเค มามาติดมองนี่มาแล้ว <laughs>
ไปไกลๆเด้อย่างย่างไวๆ ยังตัวเล็กๆอยู่ครับทุกคนนี่นี่ครับธรรมชาติโอ้โห ถ้าถ้ายามแล้งนะฮะ จะเป็น น้ำใสๆนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็มีลมพัดอยู่ด้วยนะ ไปเราไปขนทุเรียนกันเถอะ
นะครับนี่ก็มาถึงสวนแล้วนะครับ ก็ไล่ก็ขน ทุเรียนออกจาก ทุเรียนสวยมากถ้ามีใบเต็ม เหมือนใบนี้ก็คงดีนะครับ อย่ามาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียว น้องข้าวเหนียวล่าเริงมากทุกคนนะ กินน้ำ
เนี่ย
นี่นะครับข้าวเหนียวนะครับ อืม อีด้วยแท้ฮะ ฮะ อีด้วยแท้ อืม โอ้เวยอะ เพื่อนอาบน้ำเนาะ เล่นเหนื่อยนะครับ <laughs> ดูท่านอนน้องเขานะครับ เหมือนเหมือนอ่า หมูปิ่นเลยนะครับ หมูปิ่นหมูปิ่น ปิ่นหมูนั่นเองนะครับ ดูคำแรกนะครับ เมื่อยบ่คำแรกอันนี้ก็อ้วยพาน้องไปเล่นเล่นอ้วย อืม สบายใจเฉียบ มีน้ำให้น้องกินแล้วนะครับ มีน้ำให้น้องกินแล้วตอนนี้เขาก็พักผ่อนนะครับ เล่นเหนื่อย ครับทุกคน พี่คนล่าเขาก็ขุดนะครับ ขุดเป็นตัวอย่างให้ดู นี่นะครับ